ผมไม่เห็นตัวมันเลยไง <laughs> ผมเห็นแค่มังกร
น่าผมเมื่อน่าจะเลือกบิดแข้งไหมผม ไม่เป็นไรหรอก ดึงโดนไหมนะ ไปชิดพุ่มบนเร็วโอ้ตัวไหลแล้ว
เฮ้ยวายวายไปบน ไปไหนดีพี่ไปไหนบนแหละ โอ้โหได้หนึ่งตัวแน่นอนอ่ะผมบอกนะทั้ง
รออัพสกิล
โอ้โห
สตันทั้ง
ได้อัพหนึ่ง
อัพสามก็ได้ครับเพราะว่ายังไงซีซีสองตัวน่ารอดหรอก
ไปเลยก็ได้ครับกลับไปเลยก็ได้ไปเลยกลับเลยกลับเลยมันไม่มีอะไร
ผมกลับเรียนแล้วนะ
เอาดิไปดิ ใจแข็งเว้ยมันไม่แฟดเลยเหรอ ใจมันแข็งว่ะ เรียเรื่องมันโลละ
ค่ายเองไม่ต้องห่วง ถ้าเลือดแค่นั้นอ่ะ
เคลียร์คลิปไปเร็วเลยครับผมทำอย่างอื่นไม่ต้องตีคนครับเคลียร์คลิป
ได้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 
ล่างแล้วแหลมปะถ้าแหลมบอกผมนะ
ผมปกติผมชอบจะเทรดมากกว่าแบบไปต่อเลือดเขา
ไม่ไม่ รอป่าทำดีกว่า
อ๋อโอเคครับ
ผมรอปูล่างนะล่างถ้าแหลมบอก
โอเคครับโอเค
กลางค่านะทีเนี้ย ผมแฟด
ได้
มาแล้ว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 
มาแล้วแล้ว
หวาดแล้วนี่หว่า
วาด
วางสามเหลี่ยมปะ ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยลึกเนี่ยเห็นปะ
มาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เจ็บมันเกิดนะเรา
ไปแล้วกัน
ตายปะวะตายเลย
ไม่ตาย
เกิน
เออตายวะ
เออตาย
ตายเย่
เอ้ยล่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โหเสียวจัดเลยเย็นไฟจะมอดอยู่แล้ว
มันโซนปูบนแล้ว
ได้ปะครับได้นะได้นะ
ไปโซนบัว
อืม
เอ้ยมันเยอะนะ
ปล่อยก็ได้นะปล่อยก็ได้นะโอ้โห
มาเลย
ผมมาปล่อยดีกว่า
โอ้
นึกว่ามันจะแฟด โทษทีผมนึกว่ามันจะแฟดออก
เสร็จปูไป
โอเคครับไม่เป็นไร
มันแฟดแล้วใช่ไหมไอ้มังกรอ่ะ
เออแฟดแล้วแฟดแล้วแฟดแล้ว
มังกรมังกรตรงกลางนะ
ย้ำได้นะผมยังมีเวทอยู่
เสร็จแล้วก็รอย้ำมันอีกนะ
<laughs>
เอ้ยผม skill พลาดเฉยเลย
เลือกผิดก็น่าจะเลือกไอริมามากกว่าอีกเป็นผมเลือกไอริด้วยถ้าอยู่ฝั่งนู้นนะ
มันขึ้นบนมันขึ้นบน
เอ้ย
ถอยได้ถอยได้
ถอยอยู่ถอยอยู่ถอยอยู่
มึงถอยไป
ผมยังไม่มีอันติอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวผมรีบมีอัน
ไปไปยาว
ดึงได้ป่ะดึงมาแล้วตัวหนึ่งผม
ติก่อน
โอ้
ซ้อนให้
ผมฮิวแล้วผมฮิวแล้วผมฮิวแล้ว
ผมซ้อนนะโดนนะโดนนะ
ชาวนาชาวนาชาวนาระวังชาวนา
ไม่มีผมไม่มี skill ต้องออก
มันมี skill มันมี skill ชาวนามาชาวนาเวลห้าชาวนาเวลห้านะชาวนาเวลห้านะ
ต้องออกต้องออก มาหมดหมด
ป่ามาป่ามา
ผมมีอันติผมมีอันติผมแกงได้นะ
เชื่อโดนได้แน่เลย
บนโดนได้บนโดนได้เอ้ยชิบหายแล้ว
ไม่ต้องห่วงพี่
เอ้ยกลางต้องมาซ้อนแล้วครับอย่างเงี้ย
มันเข้าบูมันเข้าบู
อือฮึอือฮึ ผมรอซ้อนอยู่
เราโลกันหมดเลยอะ
เข้านะเรียนตินะ
โห
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีเลย
ใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเห็นปะ แฟด
ไม่มีเลือดดิโลผมว่าพอดีกว่า
โอเคพอแล้วพอแล้วเรายื้อไฟกันแล้ว
ดีกว่าพอ
ยื้อไฟยื้อไฟเดี๋ยวพัง
มังกรจะเกิดนะ
ถ้ากลางเติมเร็วกว่านี้น่าจะได้เราตอนบันไดจังหวะแรกอะ
ดีกว่า
โทษไม่ตอนแรกผมคิดว่าผมจะอันติไปอย่างเดียวโทษ
ฟาร์ม
ไปด้วยป่าโดนเวทด้วย
โดนบูเป็นหนึ่งอันครับผม
ไม่เป็นไร
โทษเลยโทษเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เนี่ยผมชินกับการ อันติไปแก๊งอ่ะ น่าจะเดินไปแหละเมื่อกี้ไม่ยอมเดิน
โทษมังกรไว้ก่อนนะขอเล็กก่อน จะได้ปะวะ
โอเครอข้ามมันนะมันไม่มีแฟลช
ยังไม่มีสตันผมเพิ่งใช่ไปแป๊บนึง
เอ้ยเอ้ยมันไปกลางนะ support กับเอซี
อือหืออือหือ
อ๋อมันหวาดไว้นี่
วอดเหรอ
เทเลได้นะเทเลได้นะ
มังกรเกิดมังกรเกิดครับผม
มังกรไฟด้วยครับ
กำลังไปครับกำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้โหวัวเปิดแล้วเหรอ แต่เย็นนอ
มันทำให้เราลง
มันน่าจะออินสกิลไปแล้วอ่ะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
นี่มันเปิดมังกรแล้ว
ไม่โลครับไม่โล
รอผมดึงเดินนี่ผมหลุดเนี่ยผมหลุดอ๋อหลุดอะไรตอนนี้วะเนี่ย
เอ้ยมันตีมังกรจะตายแล้ว
ตายมันรออยู่
วัวเปิดอันติแล้ววัวเปิดอันติแล้ว
มาลงรับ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 ลง
รอนะถ้างั้นอ่ะ
วัวลงมาเลย
เฮ้ยมังกรตายมังกรตายแย่มังกรมันแย่
ตายก่อน
ก็ตายมังกรตายมังกรตายฮัลโหลตีมังกรก่อนตีมังกรก่อนตีมังกรก่อน
มังกรมัน
ตีมังกรอยู่ครับตีมังกรได้มังกรได้มังกร
ไปสวยจัด ได้หมดได้หมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
ตายนะ
ได้หมดได้หมดได้หมด
เอา AD เอา AD เอา AD เอา AD
ตีตีได้สิวตีอยู่ตีอยู่
AD AD
ตีอยู่
สวยฆ่าอีกฆ่าอีกฆ่าอีก
มันแฟด
ไม่ได้แฟด
ได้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 
ได้อยู่ได้อยู่
พอแล้ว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 
เฮ้ยไม่ได้แล้ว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 ไม่ได้
โอเคถอยถอยพอ
โอ้โหผม
ไม่ได้ถอย
โทษเลย
กลับเลยเลยครับได้เลยกลับเลยเลย
ผมไม่รู้ว่ามันจะมีฮอนนิฟุต
กลับแล้วเราต้องกลับนะมีมังกรฮัลโหลเราเว้น
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
อ้าวชิบหายแล้วกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็เลยไม่กลับว่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วบวกต่อตายอ่ะมังกรมาแล้ว
โอเคโอ้ยเฮ้ยชิบหายผมต้องถอยวะ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยโอ้โห ไม่ให้กลับเลยเว้ยเกิน ถอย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 วับกลับกันครับ
เสียปูล่างแล้ว
เอาได้นะกลางถ้าคุณมีอันเตียผมไปได้
19 วิครับ 19วิ
รอผมก่อนรอผมก่อน
งั้นไม่ต้องงั้นไม่ต้อง
จริงชนหมัดก็ได้นะ
บนแตกไหมเนี่ย
ไม่แตกไม่แตก
มันไม่ชัวร์ผมไม่อยากเสีย
โอเคไม่แตก
โอเค
อันติมีประโยชน์กว่านั้น
ลิฟ เฮ้ยผมว่าบนแตกว่ะ
ผมซ้อนได้นะบนผมซ้อนได้นะเอาว่า
เอาดิดิต้องเข้าแล้ว
โอเคมันพุ่งไปแล้ว
มีมังกรมีมังกรว่ะ
เฮ้ยมัน
มีมังกรนะเหรอ
ถอยมาถอยมา
ผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไป
ผมดึงไม่โดนแล้วพอก่อนพอก่อน ปิดไปเลยครับ
อุ้ย
รอซ้อนได้
ทำเลนไปเลยครับ
ทำเลยเลยเอ้ยมังกรมามังกรมา
วงมันแตกแล้วเปิดลิฟต์ได้นะ
ไปลิฟต์ได้นะ
เออวิ่งไปเปิดลิฟต์เลย
บนอยู่สี่เหมือนเดิมเลยเฮ้ยไม่รอมาช่วยกันหน่อยดิ ต้องเปิดแล้วต้องกันมันจะเฟิร์สเลตมันจะเฟิร์สเลตฮัลโหล
ได้ ไวกับท็อปเอาไอ้นี่เลย
ผมวันติเข้าคลิปแล้ว
ตายมังกรตายหนึ่ง ตายหมดอะสภาพเนี้ย
มันไปช่วยมันไปช่วย
ดาเลสดาเลส
ผมเอาป้อมผมเอาป้อม ตีเลยตีเลยตีเลยตีคนเดียวได้ตีคนเดียวได้
โอเคโอเคผมได้ ผมโซโล่ได้
ได้หมดแล้วน่ะถ้าเดินไล่อะเดินต้องเดินไล่อะเดินไล่ให้มันกลับอะ มันมีทวิตเฟสอยู่อะได้หมดใช่ได้ป้อมด้วยนะ
เอาเลยเอาเลยเทรดเลย
เดินไล่ไปเดินไล่ไป
ได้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 ป้อมได้ป้อม
เดี๋ยวผมสร้างจังหวะเอง
มีแฟดไหมแฟดไหมมีแฟดไหมทวิต
ผมตาย
ไม่มีไม่มีถ้ามีผมใช้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
โอเคโอเค
<laughs> เมื่อกี้หน้าแฟดสุดแล้ว
มาเอา ไม่ได้ป้อมวะ
ได้ป้อมคืนอยู่ได้ป้อมคืนอยู่ไม่เป็นไร
ได้อยู่ได้อยู่
ป้อมปืนได้ลิฟต์สบาย
มันเอาบูได้เนี่ยมันอยู่บูมันอยู่บูมันอยู่บูได้
มันอยู่นี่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 เอา
โอ้เน็ตผมหลุดอีกอ่ะ
ไม่มีอตินะ40
ไม่มีตัว
วิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นดิตัวผมเดินไหล
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดาเลสมาเอาบูไปครับ
เออโอเค
ป้อมกลางป้อมกลางได้อยู่เนี่ยป้อมกลางฟรีอยู่เนี่ยมาป้อมกลาง
ป้อมกลางป้อมกลางป้อมกลาง
ตีเลยตีเลย
ป้อมกลางหน่อยโอ้โหอันนี้
ดาเลส
คิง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 ไปบนเลยคิงไปบนเลยก็ได้
มันเอาไอ้นี่ไป
ทวิตเฟสต้องแยกดันแล้วครับ
พี่
เอาไม่ได้ไม่ได้วะ
มีอันตีอ่ะ
โอเคครับแต่ยังไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มี
อย่าเพิ่งไปนะแป๊บนึงผมเอาบูก่อนให้เอาเลย
20 วิครับ งั้นเล่นเล่นกลางเลยผมไปเล่นท็อปละ
ผมมีเทเลผมมีเทเลผมมีเทเล
แต่ผมดันสูงไม่ได้มากผมเป็นทวิตเฟสยังไงล่ะ
มีบอร์ดไหมอะปักบอร์ดไปเดี๋ยวผมไปปักบอร์ดให้ถ้างั้นอะ
เออช่วย
ไม่ไม่ไม่ผมมีไม่
ลงไปล่างแล้ว
ต้อง
ลงไปล่างแล้วนะโหล
พี่เล่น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 
กลางอยู่สี่ตัวกลางอยู่สี่ตัว ทำไว้บนยาวๆไปเลยครับ
เอา
ทำไว้บนยาวๆไปเลย
ป้อมป้อมป้อม
เฮ้ย
ได้
อย่าไฟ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 
ไม่มีใครบวกมาก
ไม่เอาไม่
อย่าไฟ
ออกแล้วออกแล้ว
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อย่าไฟอย่าไฟ
ทำกลางเลยเราทำกลางไปเราทำกลางไป
ได้เลย
ทำอยู่ทำอยู่ครับ
ต้องรีบเคลียร์สวิตช์เฟสยาวๆเลยครับ
ยาวเลยนะพี่เป็ด
ได้เลยครับ
เห็นไหมมันเดินมาปิดเราเดินมาปิดเราเดินหนีดิ
ขอ
เดินหนีเดินหนีผมเอาล่างผมเอาล่างอยู่ผมเอาล่างอยู่ถอยถอยถอย
หนีได้ปะเนี่ย เฮ้ยมันติดแล้วมันติดแล้วช่างมันช่างมันมันติดแล้วรอดอยู่รอดอยู่
โอเคโอเค สวย
เราได้ป้อมไว้
ทวิเฟดทวิเฟดท
ออกนะ
มาเอาผมสิ
วิเฟดถอยทวิเฟดถอยถอยถอย
ไม่ต้องรอหรอก
เออรู้พี่รู้ผมหนีได้ภายในเสี้ยววิ
ถอยถอย
เฮ้ยไปในทวิตเฟสทวิตลงเนี่ยลงชาวนาเนี่ยไม่ทันละ
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมมีลิฟต์อยู่นะให้ผมปล่อยลิฟต์รอบ
ดีนะ
ต้องมาปล่อยกลางแล้วครับมังกรติดมาด้วย
ปล่อย
ปล่อยกลางก็รอ โอ้โห
ผมไม่อยู่ผมไม่อยู่ผมกำลังไปผมกำลังไป
ไอ้วัวนี่มันเป็นใครวะ
เราเปิดมังกรได้เนี่ยตอดมันดิให้มัน
ไอ้วัวนี่มันเป็นใครเอ้าแล้วกู
ติดแล้วถอยถอย
พอแล้ว
ยืน
ถอยถอย
พอแล้วพอแล้วถอยถอยถอย
ใส่ใคร
ถอยด่วนเลยนะ
ถอยก่อนไหมโอ้โห
รอดแล้วปะเนี่ย
จบ
รอดอยู่รอดอยู่
เอ้ยแต่มันสองคนเองมันสองคนเองมันสองคนเอง
เฮ้ยบอกได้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 วัวติดหมดแล้ววัวติดหมดแล้ว วัวติดหมดแล้ว
เฮ้ยผมมันติ
เฮ้ยผมดึงต่อยมันโดน
สาม
ล้างก่อน
ดึงมังกรไอ้เหี้ยเอ้ย
สวย
สวยเปิดมังกรได้เปล่าเปิดมังกรก่อน
ถอยถอย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ได้ครับได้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  มันไม่กล้าเข้าหรอก
ดาเลียต้องรอลงช่วยน่ะ
ไม่ได้กลับบ้านไป
ลงอยู่ลงอยู่มี
ดึงออกมาหน่อยไหมผมต้องดึง รอตันอยู่
กาเลนอยู่นี่กาเลนอยู่นี่
รอตันอยู่เข้ามาดี
ป้อมกลางป้อมกลาง
กาเลนไม่มีเทเล
ผมไปกลางนะผมไปกลางนะ
ต้องพังป้อมกลาง มันเดินเกมตามเราหมดเลย เห็นไหมพวกมันเล่นแบบคิดอะไรไม่ออกก็ไปเดินอ5อ5เงี้ยเจอพวกเราทำสปีดมันก็ต้องไปกันเหมือนเดิม
ผมบอกแล้วทีมที่เหลือมันเหมือนสังกัดเพื่อคุยเล่นพี่ต้องเข้าใจ
พังป้อมพังป้อม ดึงโดนโดนโดนลม
เฮ้ยไม่โดน <laughs> โอเคไม่เป็นไร ได้อยู่
เนี่ยผมแทบไม่จับ
อารมณ์ดีนะคุณเนี่ยอารมณ์ดีนะ
แทบไม่จับบิดแข้งเลยผมอยากเล่นเฉยๆ
ผมไม่ไหวปะผมไม่อยากไปดันอ่ะเดี๋ยวโดนปิดข้างบน
ทำเว็บ เหมือนเดิม
มันเยอะมันเยอะ
ก็ยืนรอในพุ่มอะครับยืนรอแล้วก็
ใช่ยืนรอยืนรอ
รอมันมาดันตรงนี้ มันขับละ มันต่อกับกู
<laughs> เฮ้ยดีว่ะ
ยิงป้อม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 
ก็ดันต่อเรื่อยๆ
ผมรอจับอยู่นะรออยู่นะมีอันตินะผมรออยู่
ก็มาดิ
มาก่อนมาก่อน
เยอะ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 
จะบวกแล้วบอกผมนะจะบวกแล้วบอกผมนะว่าให้ผมไปแล้วนะ
ล่างล่างล่างผมเติมล่างนะ ล่าง
มันหงิดว่ะดึงไม่โดนเลย
รอ
อย่าลึกนะข้างล่าง
ดันต่อแล้วมันก็กลับมาบน
เบ็ดบูมันเบ็ดบูมัน
เอากลางเอากลางให้แตกเอากลางให้แตก
ไม่มันอยู่ตรงนี้สี่ตัวเนี่ยทำบนไปเรื่อยเลย
ใช่เหรอ
บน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 
ผมไม่เห็นมันอ่ะผมกลัวปะ
นี่ไงนี่ไงมาแล้ว
ไม่เห็นป่าไงพี่มันเหลือต้องสองตัว
รอรอรอ โอ้
เนี่ย
ยเหี้ยสามรอบแล้วอะไรวะเนี่ย
อ้าวป่าโผล่อย่างนี้ลาก่อน
กลางมันอยู่กลางมันอยู่กลางมันอยู่กลาง
สปิดไปเลยสปิดไปพวกเราสปิดไปพวกเราสปิดไป
ป่าโผล่อย่างนี้ป้อมแตก
เอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมังกรไปแล้วนะ
เอาเลยพี่อยากมาเลย
อันติเช็คแมปได้นะ
อันติเช็คแมปได้นะ
มังกรเดินเห็นไหม
โหโดนแล้วอ่ะ พอ
โอ้เกิน
รอป้อม
เอ๊ะ
รอป้อมล่างรอป้อมล่างทำกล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 างเอาให้แตกเอา
ทางกลางทางป้อมกลางป้อมกลาง
โดนก็เกิน
กลางให้แตก
ไอ้เหี้ยทวิตเฟสมันกวนตีนแค่นี้ผมชอบ
เอาให้แตกนะเอาให้แตกนะ
เอาแตกเอาแตกได้อยู่ได้อยู่ตีอยู่ อุ้ย
ตอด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 
ได้อยู่
สวยนะ
พอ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 
พอแล้วพอแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
วับลงหน่อยวับลงหน่อยวับลงหน่อย
กลัวไม่ต้องเทรดเยอะ
เล็ดวับเลย
ผมโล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 ผมว้าไม่ได้
โลรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วทางนั้นอ่ะ
ตัน วิ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
ตายลาก่อน
โอเคให้มันตายไป
กลับกลับกลับ
เสียมัน
ลา
กลับกลับ
เสียหมดแล้วมันเสียหมด
ก่อน
ได้นะได้เนี่ยเอาอะไรอีกวะ
เฮ้ยผมกลับผมกลับผมกลับไปดิ
ไอ้เหี้ยผม skill ใส่คิงไปแล้วขอโทษถอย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 
โอ้ ย
ผมเทเลได้เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เอาได้นะเอาได้เอาได้เอาได้
บอกได้
เอาใครเดียพี่
เออจบละ
พอแล้ว
จบละพอเลยพอเลย
เอาใครเดีย
พอเลยพอเลย
บาลอน
ผมไม่มีแฟลช
อ้าวผมดึงไม่โดนสี่รอบแล้วนี่
ผมมีแฟดแต่ว่าผมไม่รู้จะแฟดไปเอาใคร
<laughs>
ไม่เมื่อกี้ถ้าผมลงมาผมมีแฟลชผมแฟลชดึงแล้ว
เอ้ดาเลียสไปบนเลยครับดาเลียสอ่ะต้องให้ทวิตเฟสเล่นล่างแล้ว
โอเค
มัน
ได้เลย
บอลลอนไง
อุ้ยได้ของดีแป๊บหนึ่งนะ เล็กขึ้นไปบนเลยครับลาก่อน
ไอ้ดักได้นะดักได้นะ
อันตี15 วิครับผม
ผมมาอยู่ผมมาอยู่ มันไม่วอร์ดเลยดิ
กำลังวิ่งไปอ่ะ อย่าบวกใจเย็นนะ ใจเย็นนะทุกคนใจเย็นก่อน
ผมมีนะผม
ใจเย็นก่อนเราน้อยกว่ามันเยอะ
นัดรออยู่
เฮ้ยไปทำเวฟดีครับฮัลโหล
พี่ไปท็อปดิพี่ไปบนดิฮัลโหล
ตอนนี้ไปทำไป
ผมไม่มีเทเลนะ
เออไม่ต้องมีแล้วพี่ให้มันเอาพี่ไปเถอะเอาบอลลอนเอง
เราทำเวฟไปเลยเราทำเวฟไปเลยปิดมังกรนะ
เออผมไปล่าง
ปิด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 
ผมไปล่างก่อน
ปิดมังกรได้ปิดมังกรได้ทันไหมโอ้ยไม่ทันแล้วมัน
ปิดได้ไหม ทันไหมไม่ทันไม่ทัน
มันเลยแล้วขึ้นไปบนแล้วนะ
พี่ไปกลางก็ได้
แต่ตายนะถ้ามันเข้าเราต้องออกอ่ะ
เอาไง
ได้ครับ มังกรจะเกิดแล้ว30 วิเอ้ยเอ้ยกิฟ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 
ใน ป้อมเราบอกนะ
กิฟมันไปนะกิฟมันไปหากิฟหมดเลย
มิดแม่งเล่นเหมือน top lane เลยเว้ยกูชอบ
ฟังรอ object เกิดอะค่อยเล่นไปหาทำเวทวงเวทป่ามาได้หมดครับ เคลียร์กลางหน่อยเฮ้ยได้แน่ได้แน่
มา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 
วอยอยู่บนวอยอยู่บน
มังกรกลับบ้านมังกรกลับบ้านมังกร
วอยอยู่บน
ผมแม่งดึงไม่โดนเลย
กลับบ้าน
ไม่เป็นไรได้อยู่
โดนนะผม
เฮ้ยได้ได้เอ้ยโอ้ยไม่โดน
พอ
โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอคู่เขาไม่เสีย
มันมามันมามันมาเต็มเลย
มาสวิตเฟสมินติใช่ไหมมารอเล่นมังกรแล้วสปิดไปเลยสปิดไปเลย
มีครับมีครับ
ตีตีป้อมก่อนตีป้อมก่อน
โอเค
เปิดเลยนะมังกร
ตีป้อมก่อน
มาดักกับผมเลยในคนนึงเนี่ย
เปิดมังกรเลยนะ
ผมดึงมาต้องต่อมันอะ
เอาเลยมังกรอยู่ล่างมังกรอยู่ล่างเอาเลยมังกรมันอยู่ล่าง
มันบินไปได้ไง เอามังกรให้ตายมังกรให้ตาย
โอ้พี่ ดึงมาไม่ทันหรอก <laughs>
เฮ้ยมัน
เอ้ยเปิดตีเว้ยวัวเปิดตีทำไม
ปล่อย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 
เอามาเอา
เนี่ยถอยถอยไม่ต้องรีบไม่ต้องบวกรอ
มันตีปล่อยมันตีหมดปล่อยมันตีหมด
ใจเย็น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 
มันหมดก่อน รอมันหมดก่อนมันหมดเมื่อไหร่มันก็บางเฉียบแล้ว
ว่าออกมาดีกว่า
ไปไป
ล่างอะ
เฮ้ย
เอาใช่ไหม
บวกเลยเหรอเอาดิ
เอ๊ะไปดูหลังให้ดิ
หลัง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  ได้อยู่ได้อยู่หลังฟรีหลังฟรี
โดนผลักมา
เอาผมแฟดทำไมวะเนี่ย
บาลอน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 
มาเลยมาเลย
บอลลอนบอลลอนบอลลอน
ทวิเฟตตีกลางไปเลยก็ได้นะผมว่าทันได้ไหม
ได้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 เดี๋ยวผมก็ตีไปด้วยไอโซนไปด้วยอะ ไม่หรอก
ผมเทเลยลง
แค่ดัน พี่มันไม่ใช่เทเลนั่นคือ
เอาไว้สัตว์เลย
มันไม่ใช่เทเลพี่มันคือว้ากลับบ้านพี่
ตายแล้วว่ะ
โอ้เรียบร้อย
เอา
ไม่เทเลลงกลับบ้านแล้วเทเล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้บอลลอนก่อน
ช่วยตีละ
อะไรนะได้บาลอนรอเสีย timing นิดนึง
ผมกลับบ้านนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ก็เสียเยอะอยู่นะมันเล่นแผน3ได้อะ
เว็บล่างนะครับต้องไปกันแล้ว ไม่งั้นป้อมแตก
ผมไปครับผมไปอยู่ โอ้ป้อมอย่าเพิ่งแตกนะลูกป้อม
ไปเลยทำเว็บเลยทีนี้ยาวๆไปให้ป่าไปบน
อ๋อเออเออใช่ใช่ใช่ เห็นว่า มันรวมสี นะครับรีบป่ารีบดันให้คีแบบเท่าๆกันหน่อยครับเท่าอะไรเนี่ยแหละมันจะได้เล่นยาก เด็กเขียวโดนดักมา
ผมดึงไม่โดนเลย
ให้ top lane ไปไหนอะ
เอาดิ
ได้ได้ได้
ก็อยู่ด้วยกันนี่
ฆ่าได้
ไม่ top lane ก็รวมอยู่ในนั้นแหละมันต้องรวม
แหละ
โลแล้ว
นะพี่เขา
โหไม่
เออ
ป้อม
โดน
ไม่มี buff
ป้อมป้อมตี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 ป้อม
ป้อมได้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 
ป้อมไปเลยครับเราค่อยๆสนุก
ดันบนดันบนต่อดันบนต่อ
ดันไปเลยไวดันบนเลยไม่ต้อง
บนสูงอะนะบน
ดันเลยดันเลยดันดันดันต่อเลยไว้
ไปช่วยกลาง ไม่ต้องช่วยกลางหรอกนี่แน่โอ้เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะท่านผู้ชม
เฮ้ย
ผมเข้าได้นะกลางอ่ะโดนตัวหลัง
โอ้
พอพอพอครับทำป้อมเอาแต่ป้อมมากัน
เอาแต่ป้อมเลยไว้ไว้ไว้ไปบนต่อไว้ไปบนต่อไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ทำป้อมนะ โอ้
ป้อมกลางป้อมกลางมาป้อมกลางเลยมาทำกลางต่อเลยโอเค
ไปเอง ผมทำบนเองคุณไปไฟเลยถ้าคุณอยากไฟคุณไปไฟเลยทำเอง
โอ้ยเอาดิวัวมันอันติไปแล้วอันติแล้ว
ไปไฟเลยไปไฟกลางเลยไปทำเลยทำเอง
บวกเลยครับบวกเลยจบแล้ว
ล็อกใครสั่ง
จะ <laughs> มีเฟสต้องมาแล้วต้องบวกกันแล้วจบแล้ว
ขอโทษขอโทษขอโทษ
จีว่ะ ยับเลยกันนี้ฝั่งโน้น
อัดไว้ไหมเนี่ยบี
อัดดิอัดดิ
คุณมันแย่ง